สวัสดีเช้าวันเสาร์เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ วันเสาร์ที่ 15 มีนา 2568 พ้อกันกับวันเพ็ญ Channel ค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาชมโชคเก้าชั้นด่างเนาะค่ะเนาะ กับต้นไม้อีกหลากหลายนานาชนิดอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ โชคเก้าชั้นด่างค่ะ ด่างสวยงามมากค่ะ อยู่ในกระถาง 10 นิ้วนะคะ โชคเก้าชั้นด่าง มีอยู่สองกระถางสวยๆ เลยค่ะ ด่างสวยงามมากค่ะ ฟอร์มใหญ่ ไซส์แม่พันธุ์นะคะ กำลังแทงหลอดใหม่ขึ้นมาอีกแล้วค่ะ ส่วนกระถางนี้ก็จะเป็นต้นดอกชวนชมค่ะ นี่ค่ะ มีกวักมรกตแคะด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกวักมรกตแคะนะคะ นี่ค่ะ ดอกเข็มก็มี อันนี้อโกโนมาบ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้อยู่ที่หน้าบ้านนี่เองนะคะ หน้าบ้านของคุณแม่ค่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเบี้ยต้นดอกชวนชมค่ะ เบี้ยดอกชวนชมเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนโซนทางด้านนี้บ้างค่ะ ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นโป๊ยเซียนค่ะ ตอนนี้ดอกรู้สึกว่าจะซบเซาลงแล้วค่ะ เมื่อเดือนที่แล้วดอกสวยงามมาก สำหรับโป๊ยเซียนของเรานะคะ บอนสีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบอนสีฮกหลงนะคะ ด้านในนู้นก็จะเป็นชายชลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกชวนชมค่ะ สวยๆเลยค่ะ ชวนชมมีแต่สวยๆ นี่ค่ะ ออกดอกแล้วค่ะเนี่ย ดอกกระจุมกระจิมสีชมพูสวยเชียว นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกวักมรกตค่ะ จะมีกวักมรกตดำ อันนี้ก็กวักมรกตเหลืองค่ะ ด่างเหลืองค่ะ เพิ่งแทงหน่อใหม่ออกมาแล้วเนี่ย แต่ก็ยังมองไม่เห็น มองเห็นยังไม่ชัดนะคะ ด่างเหลืองค่ะ ติดด่างอยู่นะ แต่ต้องรอดูใบแก่ก่อน เพราะว่าตอนนี้ใบอ่อนอยู่ มองไม่ค่อยเห็น เห็นไม่ค่อยชัดนะคะ นี่ค่ะ กระถางนี้ชวนชมแดงสุริโย ออกดอกสวยงามบานสะพรั่งเต็มต้นเลยค่ะ ตอนนี้สวยงามมากค่ะ ชวนชมกระถางนี้สวยมากค่ะ คุณแม่ของเราก็ปลูกไว้หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ มีทั้งชวนชม มีทั้งบอนสี หลายอย่างค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปนะคะ